بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักครับ กลับมา ศึกษาและวิเคราะห์ ประวัติศาสตร์ของกรุงเยรูซาเล็ม ประวัติศาสตร์และความเป็นมาของ มะดีนะตุลกุดส์ ใน ตอนที่ 3 และเราก็ได้ ทำความเข้าใจกันมาแล้วและก็ตกลงกันมาแล้วว่าการศึกษาวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของกรุงเยรูซาเล็มของเรานี้ ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความมีอคติ ไม่ได้มาจากแรงขับเคลื่อนของความโกรธ หรืออคติ หรือด้วยประการใด แต่เราต้องการที่จะ นำเสนอองค์ความรู้ทางวิชาการ ทางประวัติศาสตร์ทางโบราณคดี แล้วก็สิ่งที่เป็นตรรกะสอดคล้องกับ สติปัญญาของมนุษยชาติ เพื่อให้ เราชาวไทย สามารถเข้าใจปัญหา ที่มาความขัดแย้งระหว่าง อิสราเอลและอาหรับหรืออิสราเอลกับ ชาวปาเลสไตน์ ในกรอบ ของวิชาการ ในกรอบของการศึกษาทางประวัติศาสตร์ทางอารยธรรม ทางโบราณคดี และ สอดคล้องกับ สติปัญญาสอดคล้องกับ มนุษยธรรมสอดคล้องกับความเป็นสากล ว่าสิ่งใด เป็นสิ่งที่ใช่เป็นสิ่งที่ควร สำหรับมนุษยชาติ สำหรับ วัฒนธรรมสำหรับอารยธรรม สำหรับความศิวิไลซ์ และสำหรับความเป็นธรรมและความถูกต้องในตอนที่3ของเรานี้เราก็จะมาดูว่าเพราะฉะนั้น สิ่งที่รัฐบาลอิสราเอลกล่าวอ้างว่า ชนชาวอิสราเอล และก็ชาวยิวนั้นมีสิทธิ์ ที่จะกลับมายังมาตุภูมิดัง ชาวอิสราเอลสามารถกล่าวอ้างได้ย้อนไปไม่เกิน 4,000 ปีคือในราว 3,000 ปี อันนี้คือความเป็นธรรมนี่คือความเป็นจริง ซึ่งสามารถที่จะอ่านดูจาก แม้ทั้งในข้อมูลที่ง่ายที่สุดก็คือจากวิกิพีเดีย แต่พอมันเป็นภาษาไทยหรือ ก็จะมีคนไปบล็อกข้อมูลไม่ให้มีการไปเขียนเพิ่มเติมไว้ ก็จะไปยุติที่ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาจากพระคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งพระคัมภีร์ไบเบิลไม่ใช่ ในกรณีนี้ไม่ใช่หนังสือที่รวบรวมข้อมูลการขุดค้นพบทางโบราณคดี หรือแม้แต่ไม่ใช่หนังสือที่เป็นประวัติศาสตร์อารยธรรมโลก อารยธรรมโลกตะวันตกอะไรอย่างนี้เป็นต้น ยุกดดิรุอุลามะอิลอาซารอุลามะอุลอาซาร์อันตารีคุนมะดีนะตุลกุดส์ ยารญิอูอิลาฮาวาลัยซิตุอาลาฟซะนะ บรรดา นักโบราณคดีบรรดานักโบราณคดี หลังจากที่ได้ข้อมูลจากการขุดสำรวจขุดค้นพบ วัตถุโบราณ ขุดพบ ร่องรอยของ โบราณสถานต่างๆขุดพบร่องรอยของการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ในดินแดน เยรูซาเล็ม ก็ได้สรุป มาว่า มีผู้คนมาตั้งถิ่นฐานอยู่ใน บริเวณที่เป็นเมืองเยรูซาเล็มหรือกรุงเยรูซาเล็มนี้ตั้งแต่ 6,000 ปีที่แล้ว พอ 6,000 ปีที่แล้ว ก็เราสรุปไปอย่างล่วงหน้าเลยก็ได้ว่า ไม่ใช่ชาวอิสราเอลแน่นอน เพราะว่าชาวอิสราเอลก็บอกเองว่า พวกเขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เมื่อ 3,000 กว่าปีที่แล้ว นั่นหมายความว่าเขาก็ยังไปอยู่หลังจากคนอื่น ถึง 3,000 ปี และคนอื่นเหล่านั้นคือใคร และคนอื่นเหล่านั้นคือใคร กมาอักกดัตอัลฮุฟริยาตอัลลตีอัลฮุฟริยาตอัลลตีกามัตอะลัยฮาอัลมัดรสตานอัลฟรันซียะวัลบริตานียะ ดังนั้นสิ่งที่นักโบราณคดี นักประวัติศาสตร์ได้ยืนยันว่ามีผู้คน มาอาศัย อยู่ในบริเวณที่เป็นกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยตั้งแต่ 6,000 ปีที่แล้วนั้น ได้รับการสนับสนุนจากอะไร ในเมื่อไม่มีใครมีชีวิตย้อนไปเกิน200ปี หรือแม้กระทั่ง150ปีอย่างนี้เป็นต้น และใครล่ะที่มาบอกว่ามีคนเคยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ 6,000 ปีที่แล้ว นั่นก็คือสนับสนุนด้วยอักกดัตอัลฮฟริยาต สนับสนุนด้วย ประจักษ์พยานที่มาจากวัตถุโบราณต่างๆที่ขุดพบ ที่ขุดขึ้นมาจากบริเวณที่เป็นกรุงเยรูซาเล็ม และก็การทำการขุดค้นทางโบราณคดี ผ่านผู้เชี่ยวชาญ ที่เป็นนักโบราณคดีที่เป็นที่ยอมรับในโลกนี้2กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มที่1ก็คือนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส2นักโบราณคดีชาวอังกฤษ برئاسة الأب ديفو بانضمام رويال أنتوريا برئاسة الدكتور توستنجฮัมนักโบราณคดีที่มีชื่อเสียงทั่วโลกที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่ยอมรับของโลกก็จะมีอยู่2กลุ่มเท่านั้นก็คือกลุ่มที่เป็นชาวฝรั่งเศส และกลุ่มที่เป็นชาวอังกฤษโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บาทหลวงเดโฟ แล้วก็มี โรยัลอันโตริโอ แล้วก็มีด็อกเตอร์โตสตันฮัม คนเหล่านี้ ทำการขุดพบทำการขุดสำรวจทางโบราณคดี ภายใต้โครงการที่รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัย มุชาริกะติ จามีอะโตรอนโต ในการสนับสนุนทางการวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตรอนโตของแคนาดา في كندا في عام ในปี 1962 حيث اعتبرت هذه البعثة أن ما تم التوصل إليه خلال مواسم الحفريات من نتائج عن تاريخ مدينة القدس จากโครงการเพื่อที่จะทำการศึกษา ประวัติศาสตร์ความเป็นมา ของการตั้งถิ่นฐานในกรุงเยรูซาเล็ม لا تعد كونها معلومات مزيفة تعيد صياغة التاريخ القدس وفقا لما ورد في التوراة التي تقصر تاريخ المدينة المقدسة على 3000 عام หลังในคณะวิจัยที่รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยโตรอนโตแคนาดานั้นหมายความว่า ท่านผู้ฟังก็จะเห็นแล้วว่าไม่ใช่รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัย ในประเทศอาหรับ อาหรับมีตั้ง22ประเทศจะเอ่ยชื่อประเทศอะไรมาก็ได้ หรือไม่ได้รับการ สนับสนุนจากมหาวิทยาลัยในการาจีในลาฮอร์ ในบังคลาเทศ ที่จะบอกว่ามุสลิมก็ อาจจะ bias หรือว่าหาหลักฐานมาสนับสนุน เพื่อที่ จะ discredit อิสราเอลไม่ใช่ นี่มาจาก โครงการวิจัย ทางโบราณคดีของมหาวิทยาลัยโตรอนโตแคนาดา แล้วก็ นักโบราณคดีที่มาทำการขุดก็มาจากกลุ่ม นักโบราณคดีที่เป็นที่ยอมรับในโลกนี้พวกเขามี2กลุ่มด้วยกันก็คือ พวกนักโบราณคดีฝรั่งเศสและอังกฤษ โดยจากหลักฐานทางโบราณคดีที่ขุดพบ ไม่ว่าจะเป็น ถ้วยชามคนโทลูกปัด ขวานอาวุธ หรือร่องรอยของการมีอยู่ของมนุษย์ในพื้นที่กรุงเยรูซาเล็ม หรือแม้แต่โครงกระดูกต่างๆ ก็บอกให้ ยืนยัน ข้อมูลแห่งการค้นพบว่า มีมนุษย์มาตั้งถิ่นฐานอยู่ใน บริเวณที่เป็นเมืองเยรูซาเล็มเนี่ยตั้งแต่ 6,000 ปีที่แล้ว ดังนั้นณตรงนี้เองก็จะไปหักล้าง คำกล่าวอ้าง ในสิทธิการตั้งรัฐอิสราเอล และคำกล่าวอ้างของชาวอิสราเอล และ ทำลายล้างความเชื่อเดิมๆ ที่ชาวโลก รับฟังมาโดยไม่ได้มีกลามสูตร ไม่ได้ใช้ปัญญาในการไต่ตรอง รับฟังมาจากข้อมูลการโฆษณาชวนเชื่อของรัฐอิสราเอลว่า พวกเขามีสิทธิ์อยู่บนพื้นที่นี้เพราะพวกเขากล่าวอ้างว่า พระเจ้า ได้ ให้ดินแดนนี้เป็นพันธสัญญาแก่ชาวอิสราเอลและชาวอิสราเอลนั้นเคยอยู่ ในพื้นที่กรุงเยรูซาเล็มมาตั้งแต่ 3,000 ปีที่แล้วเพราะฉะนั้น ประวัติศาสตร์ของกรุงเยรูซาเล็มตามที่ชาวยิวรู้จัก แต่ที่ชาวยิวกล่าวอ้างแก่ชาวโลกนั้น ก็คือกรุงเยรูซาเล็มนั้นสร้างขึ้นมาโดยชาวอิสราเอล ตั้งแต่ 3,000 ปีที่แล้ว แต่นั่นหมายความว่า กรุงเยรูซาเล็มสร้างขึ้นมาแน่นอน ก็โดยผู้เป็นกษัตริย์ของชาวอิสราเอลซึ่ง ทั้งสองพระองค์นั้นก็เป็น ทั้งกษัตริย์และเป็นทั้งนบีในศาสนาอิสลามนั่นก็คือซัยยิดินานบีดาวูดอะลัยฮิสสลาม วะอิบนุฮูซัยยิดินานบีอันนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลาม ก็คือนั้นนบีดาวูดและท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามอะลัยฮิมาอัสสลาม ซึ่งท่านทั้งสองได้สร้างกรุงเยรูซาเล็มหรือว่าบูรณะฟื้นฟูกรุงเยรูซาเล็มขึ้นมา แต่ในระยะเวลา 3,000 ปีนั้นหรือ 3,000 กว่าปีของซัยยิดนานบีดาวูดที่พวกชาวยิวกล่าวอ้างนั้นไม่ได้หมายความว่า ท่านได้ไปเริ่ม หักล้างถางพงจากพื้นที่ที่ไม่เคยมีใครอยู่มาก่อนไม่ใช่ ก่อนหน้าที่ซัยยิดนานบีดาวูดจะบูรณะและขยายเมืองเยรูซาเล็มนั้น ตรงนี้มีผู้คนอยู่มาก่อนแล้ว ถึงแต่ ก่อนแล้วถึง 3,000 ปีรวมจึงเป็น 6,000 ปี และประเด็นต่อไปของเราก็คืออัล อมูริยูนวันกานาอานียูน ต่อไปนี้เราจะมาดูว่าทั้งนั้นพวกเขาเป็นใคร ที่ได้อยู่ ได้สร้างกรุงเยรูซาเล็มมาก่อนที่ กษัตริย์ ผู้เป็นนบีของเราเซดินานบีดาวูดวัดเซดินานบีสุไลมานอะลัยฮิมาอัสสลามซึ่งท่านเป็นอิสราเอลท่านเป็นชาวยิวแต่ท่านเป็น นบีท่านเป็น ผู้นำ มุมิน ผู้มีอีมานศรัทธาและเป็นอะฮลุลอิสลามหรืออะฮลุลกิบละห์หรือว่า อะฮลุลฮักวัลเตาฮีด พวกเขานั้นก็คือชาวอมอไรต์และก็ชาวคานาอัน อินชาอัลลอฮ์ในตอนที่4เราจะได้มาศึกษาเรื่องราวของชาวอมอไรต์และก็ชาว คานาอัน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์